สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็การเที่ยว วัดพระแก้วเหมือนเดิมค่ะ แต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบแนวตั้งนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเรา เดินรอบแล้วค่ะ ก็ได้เวลา จะกลับกันเนาะนะคะ คนมาเยอะมาก เยอะจริงๆค่ะทุกคน เยอะเยอะจริงๆนะคะ มายเลิฟเจเจก็เอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ
然后这边有两个金塔，两个金塔就像你们中国的啊，就是
โอ้ยขอโทษขออภัยค่ะ อยากดื่มน้ำแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินกลับกันค่ะทีนี้ เดินออกนอกเนาะ เดี๋ยวไปกันค่ะ เห็นไหมคะมุมมองโอ้สวย ไปมุมนั้นกัน คนเยอะมากค่ะทุกคน มายเลิฟเจไม่รู้ว่าต้องไปกราบพระตรงไหนนะคะทุกคน ในโบสถ์นี้หรือเปล่าเนาะ มายเลิฟเจก็เลยจะพาไปขึ้นโบสถ์ อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ คือโบสถ์หลังนี้นะคะ อุโบสถใช่ไหม นะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะทุกคน ว่ามายเลิฟเจ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะทำยังไง เพราะ ปราสาทนะคะ ก็ลอง ขึ้นอุโบสถนี้ค่ะ หรือว่าโอ้ใช่ อันนี้อุโบสถนี้เข้าได้ คิดว่าคงไหว้พระได้นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา มาดูกันค่ะ พระศรีมา สวัสดีค่ะ พระศรีมานะคะ นะคะทุกคนเนาะสวยสดงดงามค่ะ เดี๋ยวเรา ติดตามกันค่ะ ไหว้พระไหว้พระ เจอแล้วค่ะที่ที่เราจะไปไหว้พระนะคะ ทุกคน พระเสมา เราต้อง เข้าตรงไหนอะ มาดูเจ ต้องเข้าเดินเข้าค่ะ จะไปไหว้พระ นะคะทุกคน โอ้ มุมมองนะคะ สวยสดงดงาม
Stylish
ถอดรองเท้าเดี๋ยวไปไหว้พระกัน เอาไว้ข้างล่างก็ได้ลูกเนี่ยถอดไว้ข้างล่างข้างๆแม่เนี่ย ยัดเข้าไปข้างในนะ ยัดเข้าไปข้างในโอเค เดี๋ยวเราขึ้น ทางเข้าทางโน้นใช่ป่ะโอเค งั้นไป นะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาไหว้พระแล้ว นะคะทุกคน
没有，这是7000万泰铢的。
Sorry โอเค นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มายและเจขอไปกราบพระแก้วมรกตก่อนนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ